สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะพี่แป้งชมจะพาน้องๆไปรับของฟรีค่ะซึ่งน้องๆหลายๆคนน่าจะรู้กันอยู่แล้วนะคะ ว่าช่วงนี้เนี่ยใกล้เทศกาลกีฬาโอลิมปิกแล้วนะคะ แน่นอนว่า Roblox ก็ไม่พลาดเช่นกัน ครั้งนี้นะคะน่าจะเป็นชิ้นที่สองนะคะ ในการรับของฟรีของแบบแบบนี้เพราะเมื่อคืนพี่แป้งสอนน้องๆรับชุดเดรสกรีกโรมันไปแล้วเรียบร้อย และชุดนี้นะคะจะเป็นชุดกีฬาโอลิมปิกนั่นเองบอกเลยว่าใส่ได้ทั้งผู้หญิงและผู้ชายเลยค่ะเขาแจกเพียงแค่ สองพันห้าร้อย ชิ้นเท่านั้น บอกเลยว่าทำง่ายมากๆเลยนะคะน้องๆเดี๋ยวไปดูกันค่ะว่าทำยังไงบ้าง เข้า map ตามพี่แป้งมาเลยค่ะ พี่แป้งจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เหมือนเดิม เราไปดูกันว่าทำยังไง และเมื่อน้องๆเข้ามาแล้วนะคะเมื่อคืนพี่แป้งพาน้องๆไปรับแล้วนะคะ แล้ววันนี้พี่แป้งจะมาอธิบายให้ฟัง แต่ก่อนอื่นเนี่ยพี่แป้งขอบอกก่อนนะคะว่าแบบแบบนี้เนี่ยจะมีของฟรีเข้ามาอีกเยอะแยะเลยนะคะที่เขา spoil ไว้ แต่เสียดายไปนิดนึงค่ะเขาแจกจำนวนไม่ค่อยมากเท่าไหร่นะคะ เดี๋ยวพี่แป้งจะมาบอกทุกชิ้นเลยค่ะว่าทำยังไงบ้าง และชิ้นนี้นะคะเมื่อน้องๆเข้ามาให้น้องกด skip ไปได้เลยนะคะ ด้านบนเนี่ยเราจะเห็น quest ว่าการที่ได้รับของฟรีชิ้นนี้เนี่ยจะต้องทำยังไงนะคะบอกเลยว่าง่ายมากๆเลยค่ะ ซึ่งพอน้องๆเห็นแถบอันนี้น้องๆกดคำว่าฟรี ยู จี ซี นะคะน้องๆจะเห็นว่าของน้องๆเนี่ยจะต้องทำการ login ทั้งหมด สาม วันนะคะ ก็ลองเข้ามาดูนะคะ จนกว่ามันจะ login วันที่ หนึ่ง ให้นะคะน้องๆคือหมายถึงว่าเราต้องเริ่มต้น และเข้ามา login วันที่ สอง สาม อีกทีนึงค่ะพี่แป้งชมลองไปเล่นมินิโกงมินิเกมมาแล้วนะคะ มันก็ไม่ขึ้นเลขหนึ่งให้พี่แป้งอาจจะไม่ใช่วันนี้อาจจะ login เป็นวันพรุ่งนี้เป็นต้นไป